ข่าวด่วนครับทุกคน จริงไหมครับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำจะจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในงานบวชลูกชายคนเล็กของไหทองคำนั่นเองครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความล่าสุดเนี่ยบอกว่าบวชลูกชายคนเล็กไหทองคำจองสาวน้อยเพชรบ้านแพงปี 69 กับบอสโจแล้ว 350 ก่อนราคาเนี่ยจะปรับขึ้น 400 นะครับอำเภอหนองเรือนั่นเองครับทุกคนล่าสุดครับทุกคนทางด้านนะครับบอสโจยมนินเนี่ยก็ได้มีการนะครับไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะครับโดยเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าหามือหามือครับแล้วก็ในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เป็นรูปนะครับคุยโทรศัพท์มือถือกันเนี่ยกับทางด้านบอสโจยมนินครับก็แปลว่าแน่นอนแหละครับทุกคนมหรสพในงานบวชลูกชายทั้งทีนะครับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยก็ต้องเลือกหมอลำที่กระแสแรงที่สุดอย่างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจนั่นเองนี่นะครับทุกคนก็ทำเอา FC แฟนคลับนะทุกคนส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยรัวๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่านายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยก็เคยชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันนะครับชื่นชมว่า คือประมาณว่าอยากให้ศิลปินในค่ายของตัวเองเนี่ยนะครับได้มีการพัฒนาครับทุกคนแล้วก็มีการแบบว่าเล่นโซเชียลเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองเนาะจะได้เปรี้ยงปังเหมือนอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับทุกคนงานบวชเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นงานที่เป็นฤกษ์ดีงามดีครับ ฤกษ์ดียามดีแล้วก็เป็นงานที่ต้องบอกว่า คือวันเนี่ยค่อนข้างที่จะซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการหาฤกษ์หายามแล้วเนี่ยต้อง คือจองล่วงหน้าเลยนะต้องจองล่วงหน้าไปถึงปี 69 เลยนะสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับคือบางคนเนี่ยถือฤกษ์ ยามที่หมอลำว่างบางคนถือฤกษ์ยามที่รถแห่ว่างแบบนี้ก็มีครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าการจัดงานบวชในแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องให้สมหน้าสมตาถูกไหมครับนะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโอ้โหถึงลูกชายของในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำทั้งทีนะครับต้องจ้างหมอลำวงใหญ่อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนอยู่แล้วนะครับโอ้โหนายห้างประจักษ์ชัยครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเขาก็เป็นคนสนิทกันกับทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรครับทุกคนแล้วเขาเคลียร์ใจกันเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องนั้นอุ้มก็มองว่าก็มองข้ามไปครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ support ในเรื่องการผลงานของซึ่งกันและกันอยู่ครับทุกคนทางด้านนายห้างเองแล้วก็ทางด้านบอสโจยมนินทร์เองเนี่ยเขาก็ support เนาะในเรื่องของผลงานซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนั่นเองครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นในงานนี้เนี่ยอุ้มอิมคาดว่านะลำไยไหทองคำเนี่ยอาจจะได้ขึ้นมาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นได้ครับทุกคนเพราะว่าเป็นงานบวชของลูกชายในห้างทั้งทีนะทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็วงการเพลงครับรักกันไว้แบบนี้ดีที่สุดแล้วครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโหคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างที่บอกว่าตอนนี้งานลอยกระทงครับทุกคนมีการจองไปถึงปี 2573 แล้วนะครับแล้วก็งานต่างๆตอนนี้ยาวไปถึงปี 6869 แล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุ้มอิ้มคาดว่านะครับปี 69 ก็น่าจะมีช่องว่างนะครับให้กับทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำหรือทางด้านงานบวชนะครับลูกชายของอาจารย์ประจักษ์ชัยอยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะก็เหมือนกับเอาไปช่วยงานกันนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่างานบุญของพ่อโจนะในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยก็ได้มีการทำบุญกับพ่อโจเช่นเดียวกันครับทุกคนเนาะก็เป็นพี่น้องในวงการเดียวกันครับนะน่ารักมากๆเลยทีเดียวครับแฟนคลับตื่นเต้นหนักมากนะแล้วก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับได้ชมกันครับไม่ว่าจะเป็นในด้อมเองในกลุ่มเองเนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้ก็ต้องเป็นงานใหญ่แน่นอนนะครับทุกคนนะสำหรับงานของนายห้างและที่สำคัญเลยคือนะครับแฟนๆเนี่ยอยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็พี่ลำไยไหทองคำใช่ไหมครับ โอ้ไม่แน่ครับทุกคนเขาอาจจะมีการ featuring กันบนเวทีก็เป็นได้นะเพราะว่านะครับทุกคนก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไงก็ต้องไปงานอยู่แล้วเพราะว่าน้องก็คือเป็นตัวแบบโอ้โหดึงดูดกันเลยทีเดียวครับทุกคนแต่ว่างานบวชอุ้มอิ้มคาดว่าน่าจะเป็นงานชมฟรีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรอทางด้านนายห้างเนี่ยเขาออกมาประกาศก่อนนั่นเองครับทุกคนโอ้โหอันนี้เราแบบว่าตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าคาดว่านะครับเขาน่าจะแผนงานยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ได้มีการโพสต์เอาไว้รวมยินดีด้วยนะครับแล้วก็เขามีการพูดคุยโทรศัพท์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะมีการพูดคุยในเรื่องของราคากันเอาไว้แล้วนั่นเองครับทุกคนเชื่อว่านะครับ ในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยนะทุกคนงานบวชลูกชายเนี่ยเชื่อว่าบอสโจยมนินเนี่ยก็คงจะมีการโอ้โหนะร่วมบุญด้วยเหมือนกับเอาไปช่วยงานกันนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่างานบุญของพ่อโจนะในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยก็ได้มีการทำบุญกับพ่อโจเช่นเดียวกันครับทุกคนเนาะก็เป็นพี่น้องในวงการเดียวกันครับนะน่ารักมากๆเลยทีเดียวครับแฟนคลับตื่นเต้นหนักมากนะแล้วก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับได้ชมกันครับไม่ว่าจะเป็นในด้อมเองในกลุ่มเองเนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้ก็ต้องเป็นงานใหญ่แน่นอนนะครับทุกคนนะสำหรับงานของนายห้างและที่สำคัญเลยคือนะครับแฟนๆเนี่ยอยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็พี่ลำไยไหทองคำใช่ไหมครับ โอ้ไม่แน่ครับทุกคนเขาอาจจะมีการ featuring กันบนเวทีก็เป็นได้นะเพราะว่านะครับทุกคนก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไงก็ต้องไปงานอยู่แล้วเพราะว่าน้องก็คือเป็นตัวแบบโอ้โหดึงดูดกันเลยทีเดียวครับทุกคนแต่ว่างานบวชอุ้มอิ้มคาดว่าน่าจะเป็นงานชมฟรีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรอทางด้านนายห้างเนี่ยเขาออกมาประกาศก่อนนั่นเองครับทุกคนโอ้โหอันนี้เราแบบว่าตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าคาดว่านะครับเขาน่าจะแผนงานยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ได้มีการโพสต์เอาไว้รวมยินดีด้วยนะครับแล้วก็เขามีการพูดคุยโทรศัพท์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะมีการพูดคุยในเรื่องของราคากันเอาไว้แล้วนั่นเองครับทุกคนเชื่อว่านะครับ ในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยนะทุกคนงานบวชลูกชายเนี่ยเชื่อว่าบอสโจยมนินเนี่ยก็คงจะมีการโอ้โหนะร่วมบุญด้วยเหมือนกับเอาไปช่วยงานกันนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่างานบุญของพ่อโจนะในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยก็ได้มีการทำบุญกับพ่อโจเช่นเดียวกันครับทุกคนเนาะก็เป็นพี่น้องในวงการเดียวกันครับนะน่ารักมากๆเลยทีเดียวครับแฟนคลับตื่นเต้นหนักมากนะแล้วก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับได้ชมกันครับไม่ว่าจะเป็นในด้อมเองในกลุ่มเองเนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้ก็ต้องเป็นงานใหญ่แน่นอนนะครับทุกคนนะสำหรับงานของนายห้าง และที่สำคัญเลยคือนะครับแฟนๆเนี่ยอยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็พี่ลำไยไหทองคำใช่ไหมครับ โอ้ไม่แน่ครับทุกคนเขาอาจจะมีการ featuring กันบนเวทีก็เป็นได้นะ เพราะว่านะครับทุกคนก็คืออุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไงก็ต้องไปงานอยู่แล้ว เพราะว่าน้องก็คือเป็นตัวแบบโอ้โหดึงดูดกันเลยทีเดียวครับทุกคนแต่ว่างานบวชอุ้มอิ้มคาดว่าน่าจะเป็นงานชมฟรีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรอทางด้านนายห้างเนี่ยเขาออกมาประกาศก่อนนั่นเองครับทุกคนโอ้โหอันนี้เราแบบว่าตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าคาดว่านะครับเขาน่าจะแผนงานยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ได้มีการโพสต์เอาไว้ รวมกับคลิปนี้ครับทุกคนก็เอาเรื่องราวนี้มาฝาก FC แฟนคลับทุกคนนะครับฝากพ่อๆแม่ๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ